มาตรา 97 ให้นิติบุคคลดังต่อไปนี้มีสิทธิในที่ดินเสมือนเป็นคนต่างด้าว อนุ 1 บริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด ที่มีหุ้นเป็นทุนจดทะเบียนซึ่งถือโดยนิติบุคคลเกินกว่าร้อยละ 49 ของทุนทั้งหมดหรือผู้ถือหุ้นเป็นคนต่างด้าวเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ถือหุ้นทั้งหมดแล้วแต่กรณี เพื่อประโยชน์แห่งหมวดนี้ บริษัทใดซึ่งออกใบหุ้นให้แก่ผู้ถือ ให้ถือว่าใบหุ้นนั้นคนต่างด้าวเป็นผู้ถือ อนุ 2 ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนสามัญซึ่งจดทะเบียนแล้ว ที่มีคนต่างด้าวนั้น เป็นผู้มีหุ้นส่วนเกินกว่าร้อยละ 49 ของทุนทั้งหมด หรือผู้เป็นหุ้นส่วนเป็นคนต่างด้าวเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งหมดแล้วแต่กรณี อนุ 3 สมาคมรวมทั้งสหกรณ์ซึ่งมีสมาชิกเป็นคนต่างด้าวเกินกว่ากึ่งหนึ่งหรือและกิจการที่ได้ดำเนินไปนั้นเพื่อประโยชน์ของคนต่างด้าวเฉพาะหรือเป็นส่วนใหญ่ อนุ 4 มูลนิธิ ที่ได้กระทำไปเพื่อประโยชน์ของคนต่างด้าวเป็นการเฉพาะหรือเป็นส่วนใหญ่